มาดูเส้นรามอินทรากันบ้างนะคะ
ครับ
มวลน้ำเนี่ยค่ะจากทางถนนรามอินทรานะคะ ได้ไหลบ่าเข้าท่วมในบริเวณหมู่บ้านเสนานิเวศโครงการ2นะคะ เพิ่มสูงขึ้น น้ำได้ท่วมผิวจราจรสูงค่ะ รถเล็กไม่สามารถผ่านได้นะคะ ขณะเดียวกันก็มีคำสั่งให้อพยพเร่งด่วนด้วยค่ะ
ไปดูมวลน้ำนะครับที่มาจากเขตดอนเมืองหลักสี่รามอินทรานะครับตอนนี้ได้ไหลเอ่อมุ่งหน้าสู่ หมู่บ้านเสนานิเวศโครงการ2นะครับตามที่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครประกาศให้เขตบางเขนทั้งเขตเขตลาดพร้าวเฉพาะหมู่บ้านเสนานิเวศโครงการ2แขวงจระเข้บัวและเขตคลองสามวาเฉพาะแขวงคลองสามวาตะวันออกเป็นพื้นที่อพยพเนื่องจากมีน้ำไหลบ่าเข้าพื้นที่และเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องส่วนพื้นที่เฝ้าระวังพิเศษคือเขตหนองจอกทั้งเขตนะครับบ้านผมเลยนะคุณพานุรัตน์เขตคลองสามวาแขวงทรายกองดินและแขวงทรายกองดินใต้นะครับขณะที่หมู่บ้านเสนานิคม2เขตบางเขนน้ำเอ่อท่วมสูงกว่า30เซนติเมตรบางช่วงสูงถึง60เซนติเมตรทีเดียวนะครับเจ้าหน้าที่ต้องนำป้ายห้ามรถเล็กสัญจรผ่านเข้าไปในพื้นที่นะครับติดตั้งเพื่อบอกประชาชนให้ทราบโดยเจ้าหน้าที่ต้องคอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรและให้เปลี่ยนไปใช้เส้นทางอื่นขณะที่ชาวบ้านต่างเร่งขนย้ายเข้าของขึ้นบนที่สูงและอพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัยครับ
ค่ะ
ประเมินการสถานการณ์ไม่ได้ แต่เราก็ไม่ควรสมควรที่ประมาทแต่ทางนี้ทางอาคารสวัสดิการของเราเนี่ยก็ได้เตรียมทรายมาอุดรูเพื่อไม่ให้น้ำออกไปข้างนอก แล้วก็มีการ ดูดน้ำจากข้างในบ้านที่มีการที่ไหลเอ่อข้างตามรั้วนี่ฮะออกไปข้างนอกเพื่อว่าบรรเทาความร้อนของ ผู้พักอาศัย
ไปดูที่สี่แยกวังหินกันบ้างนะคะ
ครับ
น้ำได้เอ่อท่วมถนนสูงประมาณ 30 เซนติเมตรค่ะ ก่อนที่จะลดลงเกือบเข้าสู่สภาวะปกตินะคะ แต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทค่ะ ชาวบ้านก็ได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำและเร่งก่ออิฐสูงประมาณ 1 เมตร ป้องกันน้ำเอ่อเข้าท่วมบ้านค่ะ
พี่ไม่ได้ตกใจค่ะพอดีว่าพี่เตรียมตัวมาตั้ง ต้นเดือนตุลาแล้วค่ะ ก็เลยไม่ได้ตกใจ
เริ่มมีการเตรียมตัวไงบ้างครับ
ก็ค่อยๆเก็บของทยอยเก็บของขึ้นบนบ้านทีละอย่างสองอย่างตั้งแต่เห็นน้ำมาตั้งแต่อยุธยาที่ท่วมมาค่ะ ก็มีการเตรียมตัวมาก่อนหน้านี้แล้ว